ถ้าบ่ได้กินแน่นี่คือสิว่ามีแฮงยาวแล้วเนาะพุ่น ปากกะบักใหญ่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงสู่ผู้คนสำหรับคลิปนี้ว่าไปจัดจากโรงฆ่าสัตว์มาเลยครับผมไปเอาโรงเชือดมาเลยพี่น้อง <laughs> ห้อยข้างทางอุ่นตัวเนียนเตียนอยู่พี่น้องเนื้อสัน 30 กีบตับป๊อดตับได้หลายอีหลีรอบนี้พี่น้องเลยถ้าเขาปั่นเอารถแม่เนาะสุดยอดเลยนะอันนี้ก็คือ <laughs> ลูกโป่งสวรรค์มาแม่เนี่ยเยี่ยพี่น้อง
ทุกมัน
บี
ทุกขี้
ผักสารพัดเป็นจัดให้นะพี่น้องมาเสียยังมาเนี่ยนั่นนะ
ต้ม
ต้มเลยพี่น้องดังไฟไปเรียบร้อยลมเย็นดีขนาดพี่น้องเลยปวด
เอาเจ้าสิเฮ็ดหยังมาดิ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักครับแข่งทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้บ่าวเพชรสีพี่น้องมีพี่น้องขอมาว่าบ่าวเพชรเจ้าเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู้สาวมนกินเฮ็ดเทียเนี่ยขอเห็นแต่สาวมนเฮ็ดสู้เจ้ากิน
เฮ้ยข่อยบ่กินเนาะข่อยบ่ให้เฮ็ด
โอ้
ข่อยบ่กินฝีมือบ่าวเพชรพี่น้อง
เอาบ่าวเพชรเฮ็ดกินเองก็ได้พี่น้องสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งแม่ตากล้อง
โอเค เบิ่งหยังล่ะนี่ เออคักชนะเจ้านี่นะ
เอ้ยของแท้แน่นอน เอาพี่น้องซอยก่อนบัดนี้
เอาซอย
ซอยส่วนมากก็จะเอาซอยตัดแบบใดก่อนที่เป็นว่าซอยตัดจัง
ซอยจุสิจุเอา
สิจุครับผม
มีดคมอยู่บ่ล่ะ
คมอยู่ครับ บ่เขาเจ้าซอยเนื้อแม่อันเพิ่นว่ามีซอยการซอยนี่ก็แซ่บอีกแบบหนึ่งเด้เนี่ยแบบนี้เนาะ
แล้วแต่
ตอนแบบนี้เด้อพี่น้อง
แล้วแต่ท่านผู้กินนะพี่น้องค่ะ ท่านผู้ชมก็แล้วแต่เบิ่ง
ครับผม
ท่านผู้กินก็แล้วแต่สิเฮ็ด เฮ็ดแล้วนะ
ซอยจุเด้อพี่น้องซอยจุ
ก็จะมีแต่ท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้กิน ส่วนผู้ใดบ่กินก็บ่ว่ากัน ท่านผู้ชมก็จะให้กำลังใจคือเก่า คือสาวมนนี่ สาวมนเป็นท่านผู้ชม
มาเป็นที่ซอยจุเด้อพี่น้อง ซอยจุเป็นตอนแบบนี้เลย
เอาที่สบายใจ
ทานบ้านเฮาตับก็ได้ซ้ำนี้แล้วพี่น้อง
ได้สำนักก็พอแล้ว อยากได้หลายก็เอาไปเอาตับงัวพุ่น
ครับ
จกเอาในช่องมันโลด
เออ
ไปเบิ่งหมอกันเด้อพี่น้องค่ะบัดนี้
ครับ ครับไป
กันนะ ดังไฟอยู่ต้นมะม่วง อากาศดีดีพี่น้องค่ะ มื้อนี้ไคแน่ บ่ฮ้อนแล้วก็บ่แดด พออยู่ได้พี่น้องค่ะ อันนี้ต้มเพี้ยอยู่ที่นี่ ต้มให้มันสุกพี่น้องค่ะ เพื่อความสะอาด ส่วนมุมนี่มีฮอดภูเขาพุ่นนะ ว้าย มันน่าน้อยนอนในรถเด้อพี่น้องค่ะ เปิดประตูสี่บานเลย ลมพัดผมแซวแซวแซว แล้วก็ปิ้งพี่น้องค่ะ ปิ้งให้บ่าวเพชรเพิ่น เพิ่นกินดิบน้อยหนึ่งเพิ่นว่าอยากกินปิ้งเพิ่นว่า ก็เลยจัดให้เพิ่นนี่แหละพี่น้องค่ะ ปิ้งกับบ่มีฮอดเกลือ บ่ได้เอาเกลือมา เกลืออยู่เฮือนพุ้น ปิ้งละล่านี่แหละพี่น้องค่ะ ใส่น้ำปลาแล้วล่ะ <laughs> พี่น้องค่ะ พุ่นแจวค่ะได้พุ่น
สุดยอดเลยพี่น้องเฮ็ดเองเลย
พุ่นซอย ซอยจุ เอาถ่าปิ้งก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้อง ทิกกันเด้อชแวบ ปิ้งพ่อซ้ำลากับพ่อเนาะ
พวกกับปิ้งเพราะว่ามัน เอาพี่น้อง อันนี้เป็นความมักพิเศษเด้อผักขา ครับมันต้นหอม
มันแม่นแนวอยู่ที่กินผักขากระจุตับ
ลองเบิ่ง
เจ้าก็สร้างเห็ดเนาะพ่อใหญ่เนาะ เอากินกินกิน
นี่บ้อง
แซ่บบ่
ยอดเลยครับ
ขมอยู่บ่เพียนะ
ผมไต่บ่เลี้ยง
เอากินได้ไหมบัดนี้ จัดไป
กระเจียวอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง อาหารปิ้งก่อนเป็นไงปิ้งก่อน
ปนปนปน ทิศเถอะ ใส่ใส่ใส่อาปากคำใหญ่ๆดู บู เฮ้ยนะ จัดไปอย่าให้เสีย กินได้ก็กินโลด อย่าลืมถ่ายท้องน้ำในเด้อล่ะ
ครับ
เดี๋ยวออกไปซื้อยาถ่ายท้องเมื่อวานนี้แม่ไปร้านยาแม่ว่าสิซื้อมาให้แม่ลืม
จริงๆเราต้องมีแนวจวดพี่น้อง
จะคือบอกซื้อมาโลดซะ
ลืม
เบียร์สักกระป๋อง จะได้ชื่นใจ เดี๋ยวหากสิได้สลองกันแล้วพี่น้องเลย
ใจเย็น
เรายังฮุบไปก่อนได้ยังไม่พูด หุบปากก่อนค่ะพี่น้อง เอากิน
ครับ
เดี๋ยวขอไปเบิ่งหีบก่อนแป๊บ มาเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้อง โอ้ยมันจวดจวดอยู่ชวบ เบิ่งหน่อยนี่ เอ้ยดูหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ นี่ละแบบนี้ละพี่น้องของแท้แน่นอนถ่ายอีกแป๊บหนึ่งเด้อ เอาหันมาเบิ่งบ่าวเพชรต่อพี่น้องค่ะ
พี่น้อง ในสายมันห้องมันแซ่บ
กินรส
ตับบ่าวเพชรพี่น้อง บ่าวเพชรสิบ่จ้ำแจ่วเด้อว่าเจียวรสชาติตับโดยตรงเด้อ
มันบ่ข้าวอ่ะ จะอ่อน
อันนี้ เอารสเนื้อของแก โอ้ยแซ่บพี่น้องเลย
โอ้ยแซ่บไปฮิตกิน คอยสบมันบ่น้ำลายแตกน้ำดอกคอยกินน้ำบ่เป็น
อันนี้มันยาก ยำคำสองคำคนอื่นเลย
หยาบก็อย่ากินมัน เสียงกินก๊อดก๊อดเป็นตาแซ่บ มันมีคันแทนาเนาะ
แกน
ถ้ามันมีคันแทนาน่ะมึงไง
มันตับ
เอากิน คอยกระบาน้ำลายบ่แตกคอยก็แตกน้ำเลยพี่น้องเลย แต่คอยก็กินน้ำบ่เป็น
<laughs> ได้เขายังไง การเจ็บท้อง
แต่ก็คอยกินน้ำบ่เป็นเด้อคอยบอกไว้เลย บ่ายสองแล้วพ่อใหญ่เพชรฮักจะกินข้าว
เครื่องรั่ว มา
กินข้าวแล้วพาเขาออกไปธุระนี่เด้อ
ครับผม
เขาจะไปหาเบิ่งหยังให้ร้านข่อย ไปซื้อเป้ให้ร้านฝากไว้ให้อาเมก กินไปแต่แซ่บเนาะ หัวใจหนูว่างพื้นที่โคตรว่าง
30 กีบ
สุกละมั่งเนื้อไปเอาเนื้อมาก่อนพี่น้อง
โอเคครับ
ยังบ่ทันละสุกปานใดพี่น้องจะหน่อยก่อนมันยังแดงจึงกึ่งจึงคิงอยู่ ให้มันสุกกว่านี้ก่อนเนาะค่ะ ให้เห็นหน้าคนย่างนำ จะหน่อยพี่น้องพี่ถามหา ยันพี่น้องขึ้นฮอดข่อยละวะ <laughs> มือหนึ่งบ่ได้เห็นพี่น้องบ่เห็นหน้าข่อยกระจมหาเบิดมือเด้เข้าข้างเจ้าของพี่น้องเอ้ยเนาะ
แก้วกับสุดยอด
เจ้ายอมเห็ดพี่สาวพ่อถามนะ เจ้าพยานเพื่อได้ญาติกิน เจ้าพยานมันเบิดจะบอก คอยซื้อให้เจ้าเป็นโตก็ได้ดอกถ้าเจ้าอยากเจ้าสิกินบ่ กินบ่เป็นโต
กิน
กินเบิดบ่
<laughs> จักแล้ว
คอยซื้อให้โตหนึ่ง โตเท่าไรเจ้าหูบ่ 30,000
แพ้วแม่เนี่ยงัว30,000
แพงสิ
ก็
งัวแม่บักไงแล้วแหละ30,000กว่า30,000กว่าบาทแล้วพี่น้อง
นะ
แต่คอยต้องเอารถไปจำได้เพราะว่าเขาบ่มีเงินซื้อ
กระตับนี่ <laughs> กระตับนี่บ่กิน
เพราะว่ามันแพงมาก
โอ้ยมันกินทุกกันเลยพี่น้อง
จ้ะ คอยเราเที่ยวเบิ่งแต่หีบนี่แหละพี่น้องเอ้ยจะแม่นนานสุกให้หึน ไฟก็คือแห้งอยู่มันเป็นน้ำลมพัดวิววิวนี่บ่เนาะ เอาละละพอละละซำนี้ละให้เบาเพชรเราซอยบาทนี่ เอาระวังเด้อฮ้อนเด้อ เอาออกให้เบิดเลยจงไว้ทำไมอ่ะใครจะไปกิน แม่ไม่กินนะ
อันนี้ไปย่างเอาสำเนียงเนาะโอเค
มันชำลาเลยพ่อ
ครับผม
มันบัดเจ้ากินดิบเจ้าก็ยังกิน
แม่นไหม ครับพี่น้อง
ฮ้อนบ่ มันสุกแล้วมันแดงข้างนอกซื่อๆ
โอ้พี่น้อง ลุงแม่ ว่าน่ะพี่น้อง
แต่เบิ่งดูเบิ่งดู อันเห็นบ่จับดีๆเนี่ย
โอ้ฮ้อนเด้ครับ <laughs> เอาพี่น้องทำนี่พอดีเลย มีเนื้อสัน บอกนะ
สุกแล้วเห็นบ่ สำนี่นะอยู่ร้านเขาย่างดิบกว่านี้
โอ้เนี่ย เอาพี่น้องมาเนี่ยมา
สเต็กสเต็ก สเต็กกลางทุ่งค่ะ
นะ มากินมัน กินดีไปกินสุกน้ำ
สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่ง สาวน้อยบ้านนา
แซ่บพี่น้อง
สปาบ้านทุ่ง สวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย
เนี่ยปิดนั่นนี่อร่อยเนอะ
อร่อยเนอะ ไล่จังหู้ไล่จังหู้
กินนั่นเนี่ย ว่าพูดเหนือเด้อ
ค่อยพูดใต้เด้อไล่จังหู้แรงใต้ได้บ่แรงใต้ได้ไหม แรงใต้ละ มีแฟนแล้วไหมมีแฟนแล้วไหม
ลวกจิ้นต้องทำแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ อร่อยมากมีข้างในแดงๆ
ถ้ามีบอกมาตรงๆ
อร่อยเลย
เขาเพิ่งกระใส่หันเลยเนาะพี่น้อง ต้องใส่กล่อง
พี่ก็แซ่บอีกแบบ
อยาก ขอสมัครได้ไหม อะไรกินเลย บังบังคอยบังใกล้ๆหน่อย โอ้โห
กินมัน
สุดยอดสุดยอด เอาหิบกิน กล่องกระบุบวาบพี่น้อง แมงวันก็โตห้าวอย่างนี้คอยสั่งนะ
ห้ามตัวไง
สั่งแมงวันนี่ก็พอแล้ว ซื้อเครื่องโลพี่น้องเครื่องโลก็
ได้หลาย
ร้อยเท่าไหร่วะ100 กว่าบาท140 บาท130 บาทบอกโอ้ยจักบ่ฮู้จำบ่ได้
30 กีบ
คนหน่อยนอนสบายเนาะลมพัดหัวแหว่งแหว่ง
เนี่ยไม่กินวะ
โอ้ไม่หรอกค่ะข่อยอิ่ม ข่อยกินข้าวปุ้นเบิดถาด ข่อยพุ่นละ4 โมงแรงพุ่นละข่อย
ว่าตัวแมงมันเด้อ
4 โมงแรงพุ่นละ
นี่โคตรแซ่บเลยพี่น้อง ไปทางนี้ก็ดีแซ่บเลย แซ่บเลยพี่น้อง ลูกกว่านี้มันก็สิหยาบเนาะ แบบนี้แดงๆเนี่ย ครับ คลิปนี้ไปส่ำนี้พี่น้อง แมงวันหลาย
อิ่มแล้วติ
ครับ
เอา
ว่าไม่กินหน้า สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ